สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะเจจะพา FC มารับชมแนวทาง หุ้นฮั่งเส็งนะคะทุกคนเช้าบ่ายทุกคนค่ะวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 ทุกคนวันพฤหัสบดีก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะแยกรอบเช้าและบ่ายส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันแต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนค่ะก่อนอื่นนะคะเจจะพาไปดูวันที่ 21 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดวันที่ 21 นะคะเจให้เด่นรอบเช้า 0 และ 9 เด่นรอบบ่าย 6 และ 5 ทุกคนหลุดมิดจัดสลับกันมากนะคะทุกคนเด่นรอบเช้ามา 7 1 3 6 5 ทุกคนมาเข้า 6 5 5 6 รอบบ่ายนะคะทุกคนห้างหลุดนะคะทุกคนวันนี้วันที่ 21 หุ้นหลุดทุกทั้งหุ้นทุกหุ้นเลยนะคะทุกคนวันที่ 22 ใจไม่อยากให้ทุกคนตามนะคะใจอยากให้ทุกคนจุดแต่ว่าก็ได้แต่เป็นห่วงนะคะทุกคนเด่นรอบบ่ายจะให้ 6 และ 5 มา 7 7 8 3 0 มาเข้า 0 ของรอบเช้าเอาเลขเด่นประจำวันหลุดหมดทั้ง 4 และ 9 นะคะมือหลุดก็เป็นอย่างซี่ละพี่น้องมือหลุดก็หลุดมีจัดนะคะทุกคนมือเข่าก็เขาดีดีพี่น้องจากแอดมินสิว่าจังใดนะคะทุกคนกะมีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดทำใจได้ก็ตามต่อผู้ใดทำใจบ่ได้ก็ผ่านเนาะค่ะสำหรับวันที่ 21 นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่น 2 และ 1 มาดูคู่ความน่าจะเป็น 2552 2442 2002 2772 2332 2662 1221 1551 1441 1001 1771 1661 ค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 5 และ 4 ค่ะ FC ค่ะ 5 นะคะ 5225 5115 5005 55 5775 5885 4554 4224 4114 4004 4884 4334ค่ะทุกคนประมาณนี้ค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะทุกคน 2154นะคะ 2552 2442 1221 1551 1441 5กับ4รอบบ่าย 5225 5115 4554 4224 4114 FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเดี๋ยวรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่5กับ0นะคะทุกคนวันพฤหัสเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55เลข5กับเลข0ใน FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันวันนี้ติดน่าจะติดคู่ตัวเด่นนะคะเด่นรอบเช้า2และ1เด่นประจำวัน5และ0เป็น2552 20 02ติดคู่ตัวเด่น2552 1ค่ะ1551 1001ติดคู่ตัวเด่น1551 5กับ4และ5กับ0เป็น5550ติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน4ค่ะ4554 4004ติดคู่ตัวเด่น4554ประมาณนี้นะคะทุกคนมักก็ตามต่อได้บ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านได้เด้อพี่น้องสถิติมีเขามีหลุดทุกมือบ่ค่ะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะคะวันที่22พฤษภาคม2568เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะ สำหรับวันนี้ใจก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีค่ะ โชคๆมันๆกันสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ